โอ้โหโดดแล้วเหรอนะ
การไปทำธุระมา
อ๋อไปกินมา
โอ้ย การนี่กินเร็วเค็มเร็วไม่ไหววะ
อยู่นะแม่
กระเพาะพังแน่เลย กินกินแบบไม่เกลือเอ้ยไม่เคี้ยวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยคุกว่ะเฮ้ยนักคุกนักคุก พี่ม่อน ตกใจพี่ม่อน พี่ม่อนทำไมไม่พูดนะเน็ตค้างอ่ะพี่ม่อน เฮ้ยผมขอปืนสกาพี่ม่อน แม่ สกาครับผม ไม่ได้อ๋อขอบคุณครับ
วัดยิง
บทอะไร ยิงลูกซองด้วยก่อน
<laughs> โอ้บอยเกือบตาย
แตกสอง
<laughs> แตกสองถัง
ถังถังแดงถังแดง อ่ะผมผมเล่นนะตอน ที่พี่ ตอนมีนกับผมยังไม่เล่นอ่ะผมแกล้งผมแกล้งเพื่อนผมอ่ะ ยิงถังแล้วก็วิ่งหนีเลย
โอ้โห
คานเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยเว้ย ไม่ช่วยแล้วผมก็
เสียงช่วยด้วยช่วยด้วยนี่คิดถึงแชมป์อย่างเดียวเลย
<laughs> พี่แซม
ชอบแตกกลุ่ม
โอ้ยผมยังไม่มีหมวกเฝ้าผมยังไม่มี
โอ้ใครมีเก็บเสียงอ่ะเนี่ย
เฮ้ยเทียบประกอบว่ะโอ้ยสุดยอด เอาไปเกาะ นั่นนั่นนั่นพี่ม่อนไปแล้วพี่ม่อนไปแล้วไปแล้วเอาเกาะเอาละเอาละเอาละ
<laughs>
แตกหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
ผมบอกแล้วว่าผมยิงอ่ะผมยิงอ่ะแตกเชื่อไหมล่ะ
เอ้า
เชื่อผมดิเว้ย
เน็ต
ผมได้คิวหนึ่งอ่ะ
ค้างว่ะ
โดนอะไรอ่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ โอ้โห อยู่
ผมได้คิวหนึ่งอ่ะ
ทางนู้น อยู่
แม่งจริง เอานมมากิน จริงเอานมมากินหนูจริง
มันอยู่ใกล้ๆหน้าข้างหน้าพี่สันนั่นแหละ
พาพี่นันเหรอ
แตกหนึ่งครับผม
ข้างหน้า ฝั่งขวาขวาไปขวา หันหลังเลี้ยวขวาโอ้โหโอ้โห ไปเออนั่นมันอยู่ข้างหน้าข้างขวาเออนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
อ๋ออะไรวะน่ะ เฮ้ยตัวโตเฮ้ยมันโตโตเฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
บอดบอดบอดเชื่อผมดิ เฮ้ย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 บอกห้าจะยิงวะ
โอ้ข้างบนก็มี
เฮ้ยพี่ม่อนอยู่อยู่ข้างบน
ล้มแล้ว
อ่ะ
ยังข้างบนล้มยัง
เดี๋ยวผมเอาชาร์จเองครับผม
ล้มแล้วบนล้มแล้วเหลือข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยยังข้างล่างอ่ะ ไอ้ดองดอง
โอ้โอ้โอ้อยู่นะอยู่ตรง
เฮ้ยพี่นัน
อยู่มีอีกตัวกันในข้างใน
ไอ้คานเข้ามาในซอกพี่อ้าว
ตัวเออ
มาตายที่เดียวที่เดียวกันผมหัวกล้อง
พี่ม่อน พี่ม่อนซ้อเลย เอ้าผมใครยิงตายวะ พี่ม่อนช่วยพี่นันดิ
พี่นี่แหละ ช่วยอยู่
ไปโย
ตกใจ นึกว่าพี่นันจะตาย
Thank you
thank you
พี่พี่พี่มากอดกล่อง น้องเขาไว้เดี๋ยวมีคนเอาไป
อ๋อ ไม่ได้ถ้าผมเข้ามาซาร์ดอะถ้าถ้าผมไม่หมอบอะช่วยเลย ผมเอาไว้อยู่ เฮ้ยก่อผมอะ
โอเค โอเคไม่มีลูก
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เอามีนตายเอามีน
ตายดิ มันโดนถล่ม
เสียใจด้วยนะ
พี่ก็อยู่ตรง
เอ้ยหมวกซ้ำหมวกซ้ำโอ้ยฟาร์มเกลี้ยงซะ เอาใส่เกลี้ยงเลยนะ เฮ้ยมีนกดไลค์มีนโอ้หมองนะหมอง โอ้ย
เอ๊ะมันไม่มีซองใหม่กันเลยอ่ะ
มันแตกไปกี่ตัววะ
ผมแตกตัวเดียวอะผมอะได้คิวเดียว จริงเกม
แตกไปหนึ่ง
เปล่า
ไปแตกไปสอง
อ้าวเหลืออีกตัวดิ
แล้วไปไหนอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
ตัวหนึ่งไปไหน
ผมแตกหนึ่งยัง ผมยิงหนึ่งอะ
เออ
ผมแตกหนึ่งอะ
เออ พี่ยิงไปสอง
นะเห็นไหมล่ะ
แต่ ก็เหลืออีกตัวหนึ่ง
มันก็หมดไง
ก็เหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเป็นสี่ตัวดิ
ไอ
แล้วตัวสุดท้ายล้มหรือเปล่าล่ะ
พี่นันฆ่าใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่มีพี่ไม่มีคิว
ข้างบน มีนมีนมีนข้าว ฮัลโหลมีนเอ้ยฮัลโหล
ทำไมมันกระตุกยุกยิกยุกยิกงี้วะ
มีนมีนน่าจะโดนหลอยหลังนะเพราะมีนหันหน้าทางนู้นอยู่อ่ะพี่ยังมองอยู่เลย แล้วพี่ก็ผ่านเข้าตรงนี้
ผมกระตุกก่อนเลย
สักพักมีนก็ตึง
ตุกเว้ย
กระตุกมากเลยโอ้ กระตุกมากเลยตอนนี้
มันฟาร์มแล้วอ่ะฝั่งเนี้ย มันฟาร์มจากฝั่งนี้ไป มันมาจากซากนะเนี่ย
พี่นาเล่นกับพี่พัดเปล่า
ได้หมดแหละพี่ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ
รักทุกคน
พี่พี่พี่เชิญพี่พัดดิเดี๋ยวผมจะบอกให้เอามา
ทำไมอ่ะก็เห็นเขา
ดรอปร่วงอยู่บนโรงงานไป
ออนอยู่เข้ากลุ่มเข้าเกมก็เลยไม่ได้เลย
ไม่ผมผมบอกได้นะ ไม่ไม่เข้าหรอกเพราะแชทมาเมื่อกี้บอกผมอยู่ว่า
ปานอย่าง
จะเล่นเกมด้วย
อ๋อ
อ่ะผมผมก็ส่งพี่ไง
ส่งพี่
อ่า
ส่งพี่เอาแล้วการเล่นด้วยปะล่ะ
อ่าส่งพี่ไปอืม
โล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 
เหรอ
โลโลโล
เพิ่งจะพูดเหรอ พูดจะพูดเหรอนาย
โอ้ย
เหมือนจะเก่งอะมีนะอุ้ยเหมือนจะเก่ง
เฮ้ยแต่มีนเล่น
เออ
เอาอีกแล้ว
เก่งเราจำได้
เออว่าหยอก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 
มีนเล่นเก่งตอนนั้นที่มาไอ้นี่ไงลุยกันอะ แต่วันนี้เป็นบอท
ส่งใส่ขาคู่
เป็นบอทจะเก่งไม่ได้
ขาคู่อะมีใช่ไหมมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ขาคู่ไม่มาก็ไปเลย
อะไร
เออแต่วันนั้นแบบโอ้โห
อะไรอะไร
ไปเลย
ขั้นเทพอะ
อะไรอะไร
มีตัวมีตัวโอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอ้ยกระเป๋าสอง
ไม่มีอะไร หลอนครับผมหลอนนะเออ
หา
มีตัว
นี่หลอน
หลอนเลย
หลอน
ร้อน
หลอนครับผมหลอนเลย
อัพเกาะเปล่าอัพเกาะเปล่า
ผมเกาะหนึ่งอยู่
อัพดีผมก่อจะพังแล้วเนี่ย
มาดิ เห็นก็เห็นกระเป๋านึกว่าหัวคนหาเอ้ย
ไหนอัพเกาะโว้ยวิ่งกายอัพเกาะอ่ะเออ
นี่ อยู่นี่
หลอนละหลอนละ
ฝั่งนี้
หลอนแล้วผมอ่ะ
เยี่ยโคตรหลอนเลย
หลอนเยอะ หลอนเยอะซะด้วยผมอ่ะ
ไอพี่สันเกาะขาวแล้ว
ก่อข่าวบ้าเลยดูดิก่อจะพัง
เกาะขาวเนี่ยเกาะขาวคอยดูเห็นไหม
เออขาวอะก่อขาว ก่อขาวไม่เถียง
หมองอ่ะสมองอ่ะมีไหม
เออหมองมีหมองหมอง มันมันเพิ่งมาหมองอะ แตกหนึ่งครับผม
โง่ไง
แตกหนึ่งครับ
ปามาปามา เด็กน้อย
เอ๊ะเขาเขาไม่ได้เรียกว่าโง่เว้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ควาย
ขยะ
ไม่ค่อย
<laughs>
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
โอ้ยทำไมไม่มียาเลยวะเนี่ย
ผมมียาอัน
ผมมีอยู่เปล่า
สนมากเลย
นี่ไงยา
มียาอันหนึ่งเอาเปล่า
ผมมี เฮ้ยผมมียา
ข้างบนข้างบน
เดี๋ยวนี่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 บนบนบนตู้นี่บนตู้มีตู้ตู้บนตู้
เว้ย อ้าวเว้ย ไอพวกนี้มันทิ้งขว้างว่ะพี่
โหรถ
ดูดิรถอะ
ไม่ใช่มันอยู่ข้างบนมองข้างบนเนี่ยนะ
ขว้างมาเร็ว มันจะอยู่ยังไงไม่อยู่หรอก
โอ้โหได้เกาะสอง
เชื่อดิ
ใต้โหศพเพื่อน
ทีเกาะสองเน่า
โอ้โห เจ้าของดีว่ะ เอาเรื่องเว้ย อ่ะไอ้นี่ก็จะตายอยู่ตรงนี้โอ้โหกล่อง ลูกปืนเพียบกล่องยาก็มีอยู่ หมองโอ้ยตายหมดที่หมดแดนเลย หมองอะมีนหมองมีนหมอง อ่าวันนี้ผม
พี่สันเพิ่งเรียนเหรอกศนอ่ะเพิ่งเรียนเหรอ
วัน อ๋อ เรียนนานแล้ว จะจบแล้วนะ
นี่อยู่มไหนนี่มไหน
ปหนึ่งไงโอ้ยเพิ่งพูดเสร็จก็
อ๋อจะจบแล้วอยู่มหกโอ้โหขี้โกหกก็อยู่มสาม
โอ้ อีกอยู่อีกนานอยู่ จะจบเพราะมีนี่แหละ
ทำไม
อืมเอาก็ไม่มีอะไรไงก็ไม่ทำอะไร
นู่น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 
เกมอ่ะ
ตรงเสาไฟเสาไฟ
จบได้ไง
กำลังวิ่งขึ้นเขา
ไปต่อครับผม ตรงไหนครับผมโอ้ยเอ้ยมันวิ่งลงมาแล้ว
นี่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  วิ่งลงมาแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งลงมาว่ะมีตัว มันมีตัวโตด้วยตัวเต่าอ่ะตัวเต่าตัวเต่า
เป็นตัวเดียว
หมองอามีนหมองอามีน อู้ เต็งเป็ดเลยยิงไม่โดนฮะ พี่นันมาเร็วพี่นัน อ่า ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว พี่นันมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผมน็อกนะ พี่มอนเออเออเออผมบอกแล้วผมบอกแล้วมันบอกล่ะ มันยิงผมแล้วเนี่ยมันเจ็บเด้ เอาเอาเอาโอ้ยอย่ายิงว่าวดิเฮ้ยเพื่อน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 อย่ายิงว่าว เฮ้ยมาตัวอู้ ไป เฮ้ยพี่มอนอย่าเพิ่งเข้ามา
สองตัวนะ
มอนมอน
เฮ้ย
สามสองสองสองประมาณสอง เฮ้ยพี่ช่วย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 พี่หน่อย ตายยัง
เฮ้ยตัดเอ้ย พี่เหลืออีกตัวนึงเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาตาย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาเฮ้ยลืมอู้ ลืมพี่ม่อนเลย คานนะพี่ม่อนโอ้ยนักโทษอะไรเนี่ยคาน เฮ้ยผมยิงว่าวตั้งหลายลูกโอ้ทรงนี้เป็นอะไรวะ
บ้าอะไรวะเนี่ย
ตะกี้ผม
เออ
ไม่ใช่ยิงว่าวขนาดนี้นะ โอ้ ฝีมือเราตกต่ำนี่หว่า สงสัยไม่ได้นอนครับผม เราไม่ได้นอน
อะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกอข่าวเราพังรู้ ไม่ไหวไม่ไหว
เอายาไหมยากล่องนี้มีกะ
เฮ้ยใครวะ
ผมไม่ได้ยิงอ่ะ เอาเรือสามสามอ่ะเอาคนละตัวนะ คนละตัวพี่มัน พี่นั่นคนละตัวเลย
เอาเลยไม่ต้องเกรงใจพี่จัดได้หมด
เสียดายอ่ะ <laughs> ทางนี้โอ้ยพี่ได้สองคิวโอ้โหยิ้มไปเป้ยเลยนะ ยิ้มในใจเลยนะ สองคิวเหรอใช่ไหมพี่พี่นั่น
ถูกถูกต้มถูกต้ม
อ๋อ ผมว่าผิดพลาดเองผมยิงว่าวทั้งสามสี่ลูกอะ โดนแค่สองลูกอะ
โอ้โน่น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 
เอาวันวันนี้ เออ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ตายมือเนาะ อยู่อยู่ไหนอะบนหอคอยอะ
ตรงทางป้อม N E N E
อ๋อ บนป้อมเนาะ อ่าอ่าผมมันมันจะยิงผมพังแล้วอะ ไม่ตายจุด เฮ้ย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 อย่ายิงพี่โอ้
เฮ้ย หลบดิ โอ้ย นั่นไง
เฮ้ยพี่มอน กลับมากลับมาเร็วๆโอ้โห
กลับอะไรเรา แกมายืนตางทางไว้อ่ะวิ่งเข้าไม่ได้อ่ะ ประกอบกำแพงกั้นไว้อีกคือเปล่า
โทษทีดู <laughs> กำแพงกั้นไปอีกโอ้ยขังขัง
โอ้ พี่พี่ยิง
โอ้ต้อง
ยิงน้ำแข็งตัวเองไหมพี่
ทำ บอต้องจุกทำนั่นนี่บอละ
เฮ้ยทำไมเราไม่ได้ร้านอ่ะ
ผมสองอ่ะ
ตายแล้วพี่มันตายแล้วมันตายแล้วตัวนั้นตายแล้วเหลืออยู่ตรงเสาไฟ
สองอ่ะ สองอ่ะบนป้อมบนป้อมอ่ะบนป้อมเลย พี่นั่นสองสองแล้ว
ตรงไหนจ้า
สู้ตายครับผม สู้ตาย
ยังไงยังไงพี่
เดี๋ยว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 เราขึ้นป้อมเราไม่ดีกันหรอดีว่าอยู่โอ้
เอาดิเอาดิ
ตัวเสาไฟตัวนั้นนะพี่ระวังนะ ลบแล้วลบแล้วถอยมา พี่ลบพี่นั้นลบลบลบ
โย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม ของอ่านของ เฮ้ยไม่กิน จริงอ่ะเดี๋ยวแม่ผม